ครับสวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ผม WutJC บูรพาครับ วันนี้ก็มาทำคลิปอ่าทดลองปลูกเอ่อทุเรียนอันนี้หนามดำนะแบล็คทอน ทดลองปลูกแบบนี้เลยนี่ฮะปลูกหน้าฝนนะอันนี้พื้นที่ของผมจังหวัดตราดฝนมันตกชุก อันนี้ผมไม่ได้อ่า แนะนำให้เพื่อนๆปลูกแบบนี้ อันนี้คือผมทำปลูกก็คือเป็นการทดลองดู ว่าผมจะปลูกอย่างเงี้ยฮะ แล้วทุเรียนเป็นไงบ้าง อันนี้ผมปลูกได้ประมาณอาทิตย์ละ อ่าผมปลูกแบบเอ่อไม่ได้ฝังไม่ได้อะไรนะก็ถุงเนี่ยฮะถุงที่เขาใส่แกบใส่อะไรเนาะจากร้านมาเนี่ยผมตั้งปุ๊บผมก็เปิดถุงดำออกเลย แล้วก็ตั้งวางกับพื้นไม่ได้กบไม่ได้อะไร เหมือนกับว่าเรามาตั้งอนุบาลนะฮะแต่ว่า อ่าเรา ทีแรกผมจะทดลองก็คือเปิดตัวถุงแล้วก็ตั้งถุงเอ่อเอาถุงดำ ถุงดำมาคือเลี้ยงเลี้ยงใส่ถุงดำไว้ นี้เลยเรากรีดออกดีกว่า ทดลองดูนะรากรากที่ออกมาข้างๆเห็นไหมอันนี้คือรากทุเรียนอ่า มันก็แห้งบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่แต่ว่ารากลงด้านล่าง มันจะลงไปด้านล่าง ข้างบนมันจะแห้งแต่ไม่ตาย แต่ด้านล่างจะใสใหญ่เลย อ่าผมจะลองปลูกดูอย่างเงี้ยว่าเวลาเขาเติบโตเนี่ยรากเขาจะเป็นแบบคล้ายๆรากตะขาบด้ามโยงๆสูงๆโดยที่ไม่ได้ ลงดินไหมอ่าเพราะธรรมชาติของทุเรียนเนาะจริงๆเม็ดเขาตกมาเนี่ยเขาอยู่กับพื้น อันนี้ ขั้นอ่าอยู่ในขั้นทดลองนะไม่ได้ แนะนำหรือว่าให้เพื่อนๆปลูกแบบผมเดี๋ยวเสียหายมาแล้วก็จะมาโทษผมไม่ได้ อันนี้ อันนี้ที่สวนผมเองผมก็ทำได้ อันนี้ต้นหลุมนี้ อ่ามันเป็นหลุมเก่าปลูกตายหลายรอบแล้ว ที่ผมสังเกตก็คือ อ่า ต้นกล้วย มีปัญหาก็คืออันนี้เป็นกล้วยอ่า กล้วยหอม มันไม่มีปัญหาเรื่องท็อปเรื่องอะไรนะ ก็กล้วยหอมเนี่ยฮะอ่ากล้วยหอม เห็นไหมเอ่ยอ่ากล้วยหอมทอง อันนี้เป็นทุเรียนใหญ่ของผมอ่าเขาก็เติบโตปกติ กล้วยก็อยู่โคนต้นเลย แต่แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวจะต้องออกแล้ว เพราะว่าทุเรียนเล็กที่ที่ปลูกมาเนี่ย มันไม่มันไม่ไปไหนมาไหน นี่ฮะอ่าอันนี้ผมปลูกได้ที่เดียวเริ่มเดินยอดแล้วนะ อันนี้มีการเดินทุกแขนงเลย นี่ฮะต้นเล็กๆนี่ที่มาปลูกนี่ฮะ อ่าอันนี้หนามดำเป็นแบล็คทอนนี่ฮะเดินเดินยอดหมดแล้วนี่ฮะ แต่ผมไม่แนะนำให้ทำแบบ คืออาจจะเป็นทางอีสานเนี่ยเขาอาจจะทำได้พืชพี่เลี้ยงนะแต่ผมไม่แนะนำให้ปลูกแบบใกล้อย่างนี้นี่ระยะก็ประมาณสองเมตรกว่าเกือบสามเมตรเนี่ย รากเขายังหากินเก่งมากเลยนี่ดูผมตั้งแค่นิดเดียว แต่ดูรากกล้วยเนี่ยฮะ โอ้โหเนี่ยรากกล้วยนะ เนี่ยรากกล้วยมาแล้วเนี่ย ไวมากเลยฮะรากกล้วยเนี่ยฮะอยู่ไกลๆนะ ผมก็เลยเอ่อ อยากจะทำคลิปมาเตือนเพื่อนๆว่าเวลาปลูกพืชพี่เลี้ยงอย่าไปปลูกแบบใกล้หลุมไม่ว่ากล้วยมะละกออะไรพวกนี้ไม่ได้เลย เพราะว่ารากเขาจะมาแย่งอาหารที่ทุเรียนเราไม่ค่อยโตอะฮะ เอ่อมันได้บังแดดจริงแต่ทุเรียนจะโตไม่ค่อยดีเพราะว่ารากพวกนี้มาแย่งอาหาร อ่าอย่างที่ผมบอกพืชพี่เลี้ยงอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องปลูกใกล้ให้ปลูกวางกลางไปเลยหมายถึงพืชพี่เลี้ยงในทุเรียนเนี่ยคือให้เขาสร้างรายได้เก็บเก็บเครืออย่างเงี้ยมาเป็นค่าปุ๋ยค่ายาก่อน แต่ทุเรียนเนี่ยเป็นเป็นไม้กลางแจ้งมันเป็นไม้ใหญ่ไม้ที่อยู่กับแดดไม่ต้องการพี่เลี้ยงถึงแดดจะจัดเนี่ยแต่เขาปรับสภาพได้แต่ใบอาจจะมีใบบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเรา control เรื่องน้ำได้มันจะไม่มีปัญหาแต่แบบนี้ก็คือที่ผมปลูกเนี่ยฮะ ผมปลูกหน้าฝนผมได้ปลูกแบบนี้ได้จะทำให้เพื่อนเห็นด้วยว่าแบบนี้มันก็ไม่ตายฮะ อ่าแต่อันนี้ก็คือ เพื่อนๆจะได้หมดกังวลเรื่องระบบรากขดรากงอรากเอียงเอียงอะไรกันเป็นดราม่าไปเลยเนี่ยฮะมันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันก็คือปลูกแล้วอยู่ที่เราดูแลมากกว่า สร้างความชื้นให้เขาระบายเนี่ย เขาก็อยู่ได้ฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากผมก็ไม่ได้ตัดรากขดปกติแต่ผมไม่ได้ทำคลิปปลูกที่แรกมันก็เลยเอ่อ แลดูแบบ <laughs> ไม่นั่นเนาะอันนี้ฮะเนี่ยรากขาวเริ่มเดินละเขาก็จะแทงออกมารากใหม่ไอ้พวกนี้เขาก็จะแห้งไปอันไหนที่ลงไม่ได้เขาก็จะลงนี่ฮะเพราะว่าดินเนี่ยมันเป็น อุ้มรากอยู่เวลาเขาทำถุงมาเนี่ยเวลาเขาติ่มเสียบยอดมาเนี่ยเนาะ เม็ดเนี่ยเขาก็ต้อง ฝังรากมันจะลงไปแล้วเขาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนถุงแต่เบอร์เล็กเป็นเบอร์ใหญ่เนี่ยเขาก็ตัดรากเขาตลอดอยู่แล้วแต่เนี้ยรากทุเรียนเนี่ยถึงจะขดอะไรเนี่ยถึงมันขดเป็นวงกลมเนี่ยเดี๋ยวมันต้องแตกรากใหม่ออกข้างๆมันเป็นสัญชาตญาณของเขาทุเรียน ที่เราซื้อมาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีรากแก้วแท้ อ่าเป็นแค่รากแก้วรากแก้วเทียมลงไม่ลึกแค่นั้นเองแต่รากหากินเป็นรากตะขาบเขาจะออกหากินบนผิวด้านบนแค่นั้นเองเวลาใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ด้านบนไม่ต้องไปรองก้นหลุมอะไรได้เลยโฟตุงโฟตานไม่ต้องใช้ได้เลยก็ทำแบบนี้ได้เลยเนี่ยฮะ อ่าเนี่ยของผมทดลองทำก็คือออกแล้วแล้วผมก็ได้รู้ว่าทำไมถึงปลูกแบบเนี้ยหลุมเนี้ย เอ่อถึงจะฝังถึงอะไรเนี่ยมันไม่รอดเพราะว่ามันยืนอยู่อย่างเงี้ย สักพักหนึ่งมันก็มันไม่ไม่สู้เพราะว่าอาหารน่ะมันโดนแย่งจากไอ้ต้นกล้วยเนี่ยรากมันไวมากรากกล้วยเนี่ยมันโดน ดึงอาหารทำให้ทุเรียนเนี่ยระบบรากเขาสู้กล้วยไม่ได้เดี๋ยวผมต้องเอาเครือนี้ออกอันนี้ผมจะเอาไว้เดี๋ยวให้เครือนี้สุกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาออกนี่นะ อ่านี่ฮะ ก็เป็นแนวทางให้ทาง เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆได้เห็นแบบนี้บ้างนี่ฮะอ่าก็คือปลูกแบบนี้ก็ได้หรือ <laughs> นี่ฮะปลูกแบบนี้ก็ได้หรือนี่ฮะอ่า อันนี้ผมทำให้เห็นนะฮะเป็นเคสทดลองและก็ เคสทำให้เพื่อนๆเห็นว่าทุเรียนอ่ะมันปลูกได้ ง่ายมากบอกว่าง่ายมากแต่เราต้องเข้าใจโครงสร้างดิน อย่าให้ดินมันแฉะน้ำอย่าให้ดินมันอุ้มน้ำ การยกโคกจำเป็นไหม ผมบอกได้เลยชั่วโมงนี้ยกไปเหอะดีที่สุด ไม่ว่าจะไถใช้รถไถไถผานเป็นร่องลูกฟูกเลยก็ได้ เพื่อที่จะประหยัดเรื่องแมคโคร หรือว่าจะยกเป็นเต้าๆเป็นตุ้มๆอย่างนี้ก็ได้ ให้มันพ้นจากระดับน้ำหน่อย แค่นั้นเอง ไม่ว่าจะภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางอะไรแล้วแต่ยกไปเถอะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันจะเกิดเรื่องท็อปง่าย เอ้ยเกิดเรื่องท็อปยากหน่อย เพราะโครงสร้างดินมันระบายน้ำได้ดีแค่นั้นเองฮะ อ่า วันนี้ผมก็เลยออกมาอ่าอยากมาทำคลิปแนวแบบนี้ดูบ้างนี่ฮะว่าปลูกแบบเนี้ยปลูกได้ด้วยหรือ <laughs> ไม่มีใครทำแต่ผมจะทำให้เพื่อนเห็นว่าเอ่อก็คือเอามาวางไว้เฉยๆนี่แหละ แต่ว่ากรีดถุงดำออกนะแต่จะปลูกได้แค่ช่วงฝนชุกๆในช่วงเดือน พฤษภามิถุนาแทนเองฮะในช่วงที่ตราดจันทร์เนี่ยฝนจะเยอะอยู่แล้วมากกว่าภาคอื่นก็ปลูกได้แต่ถ้าภาคอีสานภาคอะไรผมไม่แนะนำให้ปลูกนี้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยฮะถ้าจะปลูกจริงอย่างเงี้ยอาจจะลองหาอะไรมาคุมอย่างนี้ก็ได้อ่าคุม คุมทดลองนะคือหมายหมายถึงทดลองจะปลูกแบบผมนะแต่ว่าเอาไอ้เศษหญ้าเศษฟางมาคุมโดยไม่ต้องใช้ดินตั้งไว้เฉยแล้วคุมแค่ผิวๆแค่นี้เองอ่าแล้วเราก็เอ่อรดน้ำรักษาความชื้นหน่อยอ่าแค่นั้นเอง อยากเอ่อลองดูว่าเอ่อจะปลูกแบบเนี้ยมันจะรอดเพราะเราปลูกหลายรูปแบบมาแล้วเนาะมันก็ไม่รอดฝังมั่งเอ่อฝังครึ่งถุงโผล่มันเอ่อมาสองนิ้วสามนิ้วมั่งอันนี้ โผล่มันทั้งถุงไปเลยดูซิมันจะเป็นไง <laughs> แต่เดินยอดแล้วนี่ฮะก็คือมีการเดินยอดแล้วแต่บอกก่อนนะพื้นที่ของผมเป็นพื้นที่ฝนชุกผมสามารถจะทำได้แต่ผมก็ไม่ได้รดน้ำเหมือนเดิม โซนเนี้ยประมาณทุเรียนผมประมาณสิบกว่าต้นเนี่ยผมก็คือต่อท่อแล้วก็ใช้สายยางแต่โซนฝั่งพวกนู้นผมติดระบบน้ำเหวี่ยงหมดแล้วแต่โซนนี้ผมก็ผมไม่ได้ฝังเพราะว่ามันปลูกไปแล้วก็เลยว่าเอ้ยเรายากลากสายยางแบบเดิมได้อ่าครับสำหรับแปลงนี้นะผมผมมีหลายแปลงเดี๋ยวไอ้แปลงใหม่นะผมเดินเป็นระบบเอ่อหัวสปริงเกอร์หมดทั้งหมดไม่มีปัญหาแต่แปลงเนี้ยอยู่ตรงบ้านผมก็อยากทำงานแบบใช้แรงใช้อะไรมั่งเนาะก็ลากสายลากอะไรมั่งว่างๆนะ แล้วว่าผมชอบด้วยเวลาให้น้ำสายมันเร็วแค่นั้นเองฮะไม่ได้มีอะไรมากมายแค่นั้นเองก็คือแค่สิบต้นเราทำได้แค่นั้นเองฮะแต่อันเนี้ยอยากมาทำให้เป็นเคส ทดลองดูว่าต้นเนี้ยเวลาปลูกแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเองฮะแต่ก็ได้นะอ่าก็คือปลูกได้ ในช่วงเดือนนี้สำหรับพื้นที่ของผมแต่พื้นที่ไหนที่ฝนไม่ตกผมไม่แนะนำทำอย่างนี้นะวันเดียวนะแห้งเลยนะ อ่าไม่รดน้ำวันเดียวนี่แห้งแล้วทำให้เดี๋ยวใบมันเหี่ยวเลยเสียหายเลย อ่าแทนที่ซื้อมาต้นละสองสามร้อยหรือต้นละเป็นพันเลยตายเลย <laughs> อ่าประมาณนี้ฮะนี่ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสทดลองนี่ฮะอันนี้ต้นปลูกเม็ดผมเอามาปลูกไว้แล้วก็เริ่มเดินแล้วเพราะผมได้ตัดกล้วยหลายรอบผมก็สังเกตว่ารากกล้วยมันไวมาก อ่าเดี๋ยวจะมาทาบทำขาเฉยๆอ่าผมจะมาทาบทำขาเฉยๆ นี่ฮะ อืมก็เลยให้เขาโตไปก่อนเนี่ย รากก็ไม่ได้เอ่อมีความเสียหายอะไรนี่ฮะเพราะรากชุดนี้ถ้าเขาแห้งไปรากข้างล่างเขามีเนี่ยเขาก็สร้างตัวเองใหม่แล้วถ้าทุเรียนมันออกยอดอย่างเงี้ยแสดงว่าระบบราก ข้างๆเริ่มออกแล้วแต่เสียข้อเสียคือเนี่ยไอ้รากกล้วยมาไวมากผมต้องแก้ไขคือต้องเอาต้นกล้วยออกฮะไม่งั้นเดี๋ยวรากกล้วยเต็มเลยแล้วก็ทำให้ทุเรียนเราไม่โตนี่ฮะ อ่าเนี่ยรากกล้วยจะไวมากเลย ที่ผมไม่อยากให้ไอ้รากขาวๆรากกล้วยนะที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆปลูกพืชพี่เลี้ยงใกล้หลุมเนี่ยฮะเพราะว่าอย่างนี้นี่เองก็คือมันจะแย่งอาหารทำให้ทุเรียนโตช้าแล้วก็พอสักพักก็จะแง้งไปเลย หรือว่าถ้ามันได้ร่มกล้วยมันก็จะเขียวอย่างนั้นแต่พอเปิดออกปุ๊บมันก็มีปัญหาเจอแสงแล้วก็มีปัญหาได้เนี่ย อ่า ก็ ลองดูนะลองให้เพื่อนเอ่อเป็นอีกหนึ่งเคสที่ผมทำนะก็ อันนี้คือเคสทดลองที่สวนผมเอง ฮะก็ทำเป็นแบบแนวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆได้ครับงั้นก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆว่าอ่านี่ฮะปลูกแบบเนี้ยปลูกได้ด้วยหรือ <laughs> ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ